ผู้หญิงที่ยกระดับตัวเอง ตัวของเขาอะ จะไม่วิ่งไล่ตามผู้ชาย I'm attract ฉันดึงดูด ฉันไม่วิ่งไล่ตาม เขารู้คุณค่าตัวเองดังนั้นผู้หญิงที่ level up คือรู้คุณค่าตัวเอง ผู้ชายจะไปผู้ชายจะมาเรื่องของเขา ผู้ชายจะบอกว่าผู้หญิงมีเยอะมากไม่ใช่อย่าสำคัญตัว ว่าผมจะเลือกคุณ ออกไปค่ะ คุณก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับตัวฉัน เขาไม่ลดคุณค่าตัวเองเลย เขาจะยืนเด่นสง่า เขาจะมั่นใจ เขาจะเห็นคุณค่าตัวเองขั้นสูง ต่อให้เขาโดนบูลลี่ผู้ชายคนอื่นว่าแล้วแต่เลย เกรดที่เหมาะสำหรับฉัน เขาคือคนที่เห็นคุณค่าฉัน เขาคือคนที่ยกคุณค่าฉันขึ้น เขาเป็นคนที่ทำทุกอย่างรอบตัวฉัน วิ่งวนอยู่รอบตัวฉัน กูอยู่คนเดียว กูเป็นศูนย์กลางจักรวาล ฉันคือศูนย์กลางจักรวาล ฉันเป็นคนไม่วิ่งไล่ตามผู้ชาย และฉันไม่เป็นคนไม่ปรับตัวอะไรให้ผู้ชายทั้งนั้น นี่คือ bitch นี่คือ bitchy นี่คือผู้หญิงร้าย ผู้หญิงร้ายไม่วิ่งไล่ตามผู้ชาย และไม่บอกเลยนะ ผู้หญิงร้ายทุกคนได้ดีทุกคน ได้ผู้ชายเลิศๆทุกคน เพราะผู้หญิงร้าย ไม่เอาใจผู้ชาย เพราะผู้หญิงร้ายไม่อ่อนข้อให้ผู้ชาย ถ้าเธอคือคู่แข่งที่สมศักดิ์ศรี เป็นมวยที่ถูกคู่ เราจะต้องอ่อนข้อให้กับอีกฝ่ายไหมว่า เดี๋ยวกลัวอีกฝ่ายไม่ชนะ ฉันยอมเป็นนักมวยที่อ่อนแอ ให้อีกฝ่ายหนึ่งชกจะได้เขาจะได้ชนะ no ถ้าคุณจะมาต่อยกับฉันยกตัวอย่างนะ เป็นมวยถูกคู่นะ คุณก็ต้องสูสีอ่ะ คุณก็ต้องเป็นอะไรที่คู่ควรกับฉันนะ ฉันจะไม่ยอมอ่อนให้คุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควร คุณเดินออกไปได้เลย ไม่ลดตัวเอง ไม่ลดมาตรฐาน ไม่ลดคุณค่าตัวเองดังนั้นคนที่มาติดตาม Lady May จะรู้ว่า Lady May ไม่เคยสอนให้คุณไป ศิโรราบให้ผู้ชาย ไปยอมผู้ชาย ไปทำทุกอย่างเพื่อผู้ชาย เพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณลดคุณค่าตัวเอง นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณได้ผู้ชายที่ต่ำกว่ามาตรฐาน คุณอาจจะได้แฟน คุณอาจจะได้สามี แต่คุณไม่ภูมิใจ คุณอาจจะยอมอ่อนข้อให้ผู้ชาย รู้สึกว่าคุณจะต้องทำตัวน่ารักให้ผู้ชาย คุณอาจจะได้ผู้ชายที่เขาอ่อนแอมาเป็นสามี และเขาก็สามารถไปเจอผู้หญิงคนอื่น ที่เอาใจเขาแล้วเขาก็เปลี่ยนไปหาผู้หญิงคนอื่น เพราะคุณอ่อนกับเขา คุณยอมอ่อนข้อให้เขา คุณไม่ได้มองเขาเป็นผู้ชายที่ ต้องพิชิตใจคุณ คุณไม่ได้มองว่าเขาเป็นผู้ชายที่ ควรค่าสง่างามพอกับคุณ คุณมองว่าเขาเป็นผู้ชายที่ต่ำกว่าคุณ เป็นผู้ชายที่น่ารักกรุบกริบตัวเล็กตัวน้อยที่คุณจะต้องก้มลงไปลดมาตรฐานเพื่อจะคุยกับเขา คุณต้องทำตัวน่ารักขึ้นเพราะคุณสงสารเขากลัวว่าเขาพยายามกับคุณมากเกินไป No นี่ไม่ใช่ way ของผู้หญิงที่ level up ไม่ใช่เลย ใครจะสอนคุณก็ตามอะเราเป็นผู้หญิงเราจะต้องแบบทำตัวน่ารักทำตัว take care ผู้ชาย นั่นคือผลพลอยได้ที่ผู้ชาย fight มาให้เธอแล้วค่ะ นั่นคือสิ่งที่ผู้ชายพยายามทุ่มเท ที่จะได้รับเธอแล้วค่ะ เธอถึงจะดูแลน่ารักกับผู้ชายแบบนั้น แต่เธอจะไม่น่ารัก nice กับผู้ชายที่เขาไม่ได้พยายามทุ่มเท support เธอค่ะ Audio 100ตำราผู้หญิงร้ายผู้ชายยอมเป็นทาสรัก มีวิธีการพูดในนี้ ให้ผู้ชายสามารถเปย์คุณ spend เงินให้คุณภายในครั้งแรก มีการพูดในนี้ คือ Secret Audio ชุดนี้นะคะ ดังนั้นมันคือสิ่งที่ล้ำค่ามากที่เมย์จะมอบให้เป็นมรดกให้กับทุกคน